โมเคยมาดองหลงมามองบน บทหน้าตักหรือยังหนอนายกแพทองธาร ขอย้อนไปในวันที่ท่านยังมีตำแหน่งเป็นเพียงหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สมัยนายกเศรษฐาทวีสิน และอย่างที่ยังไม่มีภารกิจระหว่างประเทศ จู่ๆท่านแพทองธารก็ไปประชุม conference ร่วมกับท่านประธานประเทศนายฮุนเซน ซึ่งขณะนั้นมีตำแหน่งเป็นเพียงหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาเช่นกัน แต่ในกลุ่มประชุมทางไกลนั้นกลับมีแต่ผู้นำฝ่ายความมั่นคงของกลุ่มประเทศไม่เสรีนิยม อาทิรัสเซียเป็นต้น หลงมามองบนตอนนั้นตกใจมาก ว่าทำไมหัวหน้าพรรคพอทจึงไปเปิดตัวแบบนั้น หรือนึกว่าเป็นกิจกรรมขำๆ เพื่อเอาใจคุณอาข้างบ้าน ที่แกชอบเอ็กซ์ไซส์การเมืองแบบสุดลิ่มทิ่มประตู แต่ก็เสียหายพอดูเนื่องจากมันไม่ได้สร้างภาพลักษณ์อันสง่างามของว่าที่ผู้นำรุ่นใหม่ ในตัวแคนดิเดตนายกคนนี้เวลานั้น แต่นั่นแหละขณะนั้นยังไม่เป็นนายกจึงสามารถจำกัดวงข่าวสารของวงการสื่อไทยได้ ซึ่งแทบจะไม่มีใครนำเสนอ แต่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยพลันทันใด ที่ท่านรับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี สี่เดือนของการบริหารประเทศท่านก็ถูกทดสอบจากคุณอาคนนั้นซึ่งใกล้ชิดกับครอบครัว ด้วยประเด็นสังหารอดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาณใจกลางนครกรุงเทพ โอม ต้องใจร้ายขนาดไหนถึงสร้างพล็อตเกมนี้ขึ้นมาได้ และทำให้การท่องเที่ยวของไทยที่กำลังไปได้ดีหลังเทศกาลปีใหม่ และกระทบถึงรัฐบาลนายกแพทองธาร ที่ก่อนหน้านี้แสดงออกถึงมิตรไมตรีเยี่ยงเครือญาติเพียงสี่เดือนเศษของการเสียชีวิตนายลึมกึมยา เชื่อว่าจะเป็นบทเรียนพนมเปญต่อความเจียมเนื้อเจียมตัว เนื่องจากการตายของนายลึมกึมยายังพัวพันถึงประเทศที่สามอย่างฝรั่งเศส ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีความตึงแตงเข้มข้นต่อประเด็นสิทธิมนุษยชน แต่โอละพ่อแค่เพียงสี่เดือนเศษเท่านั้น การจุดไฟเผาเสียมครั้งที่สองสมัยนายกแพทองธารซึ่งเปราะบางมากที่สุดอยู่แล้วกลับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยกระดับขึ้นไปกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศเทียบเท่ากับกรณีปราสาทเขาพระวิหารครั้งที่สองในสมัยนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่าแต้มต่อทางการเมืองของรัฐบาลพลเรือนไม่มีใครเลยไปได้สวยบนเส้นทางนี้ตราบใดที่พวกเธอและเขายังคงเลือกที่จะเดียวกับอำนาจเก่าที่มันพร้อมจะเป็นประวัติศาสตร์อันแผดเผาเข้าตัวเอง ตอนนี้ก็ถึงคิวนายกหญิงคนนี้คนที่สามสิบเอ็ด แม้จะเป็นเรื่องที่ถูกกดดันมากมายจากสรกภายนอกก็ตาม หลงมามองบนกงกรรมรัฐบาลพลเรือน ที่ต่อเนื่องกันมาอย่างไม่จบไม่สิ้น ไม่ว่าจะเป็นสลิ่มเสื้อแดงหรือสายไปแล้วของชินวัตร แต่ไม่ว่าจะกระดกกระดวนสักแค่ไหนก็อย่าทำร้ายประชาชน